ลักษณะคนมีความคิดต้นแบบเป็นยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผมบ๊อบ booksdd ครับ ช่อง booksd เป็นช่องที่นำความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมก็จะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆ ก็สามารถ subscribe like แล้วก็แชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง booksd โดยการกดปุ่ม join หรือสมัครด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ หนังสือที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ชื่อว่า Originals เขียนโดย อดัม แกรนต์ เล่มนี้มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ชื่อว่าเพราะความเหมือนไม่เปลี่ยนโลก คุณอดัม แกรนต์เป็นนักเขียนและเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาองค์กรที่ Wharton School University of Pennsylvania ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่โด่งดังที่สุดในโลก เขาได้เป็นศาสตราจารย์เต็มตัวตอนอายุเพียง ยี่สิบแปด เท่านั้น และยังได้เขียนหนังสืออีกหลายเล่มอีกด้วย ในเล่มนี้นะครับ เขาต้องการจะดูว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบต้นฉบับที่เขาเรียกว่า Originals มีลักษณะอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ และในตอนท้าย คุณอาดัมจะมีข้อแนะนำที่คุณสามารถทำได้ เพื่อที่จะสร้างลักษณะพวกนี้ให้กับตัวคุณ การทำลายล้างอย่างสร้างสรรค์ นักจิตวิทยาได้แบ่งเส้นทางสู่ความสำเร็จเป็นสองเส้นทางด้วยกัน Conformity ก็คือการทำตามเส้นทางที่ถูกวางไว้แล้วเหมือนกับคนทั่วไป อีกเส้นทางหนึ่งก็คือ Originality ก็คือการมีความคิดเป็นของตัวเองที่อาจจะสวนทางกับคนส่วนมาก จริงๆแล้วความคิดใหม่ๆส่วนมากก็ไม่ได้เป็นแบบต้นฉบับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันได้มาจากสิ่งที่เราเรียนรู้จากภายนอก แต่ในที่นี้คุณอดัมเสนอว่าการคิดแบบต้นฉบับ คือการนำเสนอความคิดที่ค่อนข้างจะแปลกในด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อที่จะปรับปรุงด้านนั้น ความคิดแบบต้นฉบับไม่ได้คำนึงถึงความคิดใหม่ๆอย่างเดียว แต่ต้องมีขั้นตอนที่ทำให้มันเป็นจริงด้วย มันปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการมีความพยายามและความมุ่งมานะสูง มันสำคัญสำหรับความสำเร็จ แต่ปัญหาก็คือ การมีแรงจูงใจกับความสำเร็จมากเกินไป อาจจะทำให้ไม่กล้าลองทำสิ่งแปลกใหม่ เพราะกลัวล้มเหลว และสุดท้ายก็เดินตามเส้นทางเดิม นี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะคนที่มีชื่อเสียงในอดีตก็มีความคิดอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่น ดอกเตอร์มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ ผู้นำการสร้างความเท่าเทียมให้กับชาวสีผิวในสหรัฐ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการเป็นผู้นำเลย เขาต้องการเป็นแค่บาทหลวงธรรมดาธรรมดา แน่นอนครับ ว่าคนส่วนมากอาจจะไม่ได้ต้องการทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งรอบข้างคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่เรียน คุณแค่จะต้องตั้งคำถามตลอดว่า คุณสามารถทำอะไรที่ดีกว่าได้หรือไม่ คุณอาดัมได้เล่าเรื่องนักศึกษาสี่คนที่ต้องการจะเริ่มบริษัทสตาร์ทอัพขายแว่นตาออนไลน์ เขาได้มาชักชวนคุณอาดัมให้ไปลงทุนด้วยตั้งแต่แรก แต่เขาได้ปฏิเสธไป เพราะเขาคิดว่านักศึกษาสี่คนนี้ไม่กล้าเสี่ยงพอ หลังจากนั้น หก ปี บริษัทนี้ทำยอดขายได้ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ และมีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ คุณอดัมยอมรับว่านี่เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา เรื่องนี้ทำให้เห็นว่า คนส่วนมากจะมองคนที่มีความคิดต้นแบบ ว่าจะต้องมีความกล้าเสี่ยงสูง ซึ่งมันก็ไม่จริงเสมอไป จากงานวิจัยพบว่าผู้ประกอบการที่เริ่มทำธุรกิจ แต่ยังทำงานประจำอยู่ มีโอกาสล้มเหลวที่น้อยกว่า มีตัวอย่างให้เห็นหลายคนเลยนะครับ อย่างเช่น ฟิลไนท์ ผู้ก่อตั้ง ไนกี้ แล้วก็ สตีฟ วอซเนียก ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการอย่างเดียวนะครับ นักดนตรี จอห์น เลเจนด์ แล้วก็นักเขียน สตีเฟน คิง ก็ยังทำงานประจำอยู่ ตอนที่เขาเริ่มจะมีผลงานออกมาแล้ว ประเด็นที่สำคัญนะครับ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรือไม่แน่ใจกับความคิดของตัวเอง มันดีกว่าการทุ่มสุดตัวเหมือนนักพนัน จากการศึกษาในหลาย ๆ ด้าน พบว่าผู้ประกอบการไม่ได้ชอบความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น ผู้ที่มีความคิดต้นแบบในด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าเขามีความคิดแบบนี้ในทุก ๆ ด้าน การที่ผู้ประกอบการยังมีงานประจำอยู่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย เพื่อที่เขาจะได้สามารถเสี่ยงในด้านอื่นได้ ประสบการณ์ของคนที่เลือกจะเดินสวนทางจากคนอื่น มันก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปมากมาย เขาก็มีความกลัวและความไม่แน่ใจเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างก็คือ เขาก็ยังลองทำมันอยู่ดี นักคิดค้นตาบอด และนักลงทุนที่มองข้างเดียว ถ้าคุณเคยไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ คุณคงเคยเห็นรปภที่ใช้รถแซกเวย์ขับไปมา รถแซกเวย์นี้นะครับ ถูกนำเข้ามาในตลาดในปี สองพันหนึ่ง ตอนนั้นนะครับ นักธุรกิจอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ แล้วก็เจฟ เบซอส คิดว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แล้วก็คิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนโลกแน่ๆเลย สตีฟ จ็อบส์ ถึงขั้นอยากจะลงทุนในบริษัทด้วย แต่ก็ถูกปฏิเสธ ผู้คิดค้นแซกเวย์ชื่อว่าดีน คาเมน ซึ่งเขามีประวัติคิดค้นสินค้าหลายๆประเภทที่มีประโยชน์ ในตอนนั้นเขาคาดว่าภายในหนึ่งปี เขาจะสามารถขายได้ หนึ่งหมื่น ยูนิตต่อหนึ่งอาทิตย์ แต่หลังจากนั้น หก ปี เขาขายได้แค่ สามหมื่น ยูนิตเท่านั้น และเมื่อไม่นานมานี้ บริษัทก็ออกมาประกาศว่าจะยกเลิกการผลิตทั้งหมด ทำไมมันเกิดการคาดเดาที่ผิดอย่างนี้ได้ล่ะครับ คนส่วนมากคิดว่าอุปสรรคใหญ่ของการมีความคิดต้นแบบ คือการสร้างความคิดใหม่ๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันมีความคิดใหม่ๆเยอะมาก ปัญหาหลักก็คือการคัดเลือกความคิดใหม่ๆพวกนี้มากกว่า การมีความมั่นใจกับความคิดใหม่ๆที่ไม่เหมือนคนอื่น เป็นแรงจูงใจที่ดี และคุณอาจจะสามารถมองข้ามคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นได้ เพราะมันเป็นความคิดใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำ แต่มันก็อาจจะทำให้มีความมั่นใจสูงได้เช่นกัน และเมื่อมองไปทางไหน คุณอาจจะเห็นสิ่งที่มาผลักดันความเชื่อนั้น นี่เป็นความลำเอียงทางความคิดที่เรียกว่า confirmation bias คนส่วนมากคิดค้นความคิดต้นแบบไม่ได้ เพราะไม่สร้างไอเดียที่มากพอ และเน้นการขัดเกลาไอเดียที่มีอยู่แล้วให้มันสมบูรณ์แบบ จากงานวิจัยด้านความคิดสร้างสรรค์พบว่าผู้มีชื่อเสียงในอดีตหลายคน ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าผลงานชิ้นไหนของตัวเองจะออกมาโด่งดัง ในเมื่อพวกเขาไม่สามารถประเมินได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ สร้างผลงานให้เยอะที่สุด ยกตัวอย่างนะครับ ในด้าน Classical Music ยิ่งนักแต่งเพลงมีผลงานเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผลงานชิ้นเอกมากขึ้นเช่นกัน ทั้งโมซาร์ทและบีโธเวนมีผลงานมากกว่า หกร้อย ชิ้น ซึ่งมากกว่าเฉลี่ยเกือบ สอง เท่า แต่แน่นอนนะครับ ว่ายิ่งมีผลงานเยอะ ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าผลงานส่วนมากอาจจะไม่ work คุณอดัมแนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบไอเดียของตัวเอง คือให้เพื่อนร่วมสาขาติชม เหตุผลหลักก็คือ คนกลุ่มนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์ และความชำนาญในด้านนี้มากเพียงพอที่จะประเมินได้ และนี่ก็คือข้อผิดพลาดของคุณดีนนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาคิดค้น Segway เขากลัวว่าคนอื่นจะมาขโมยไอเดียของเขา เขาเลยไม่ได้รับคำติชมที่เหมาะสม และคาดเดาไม่ถูกว่าผู้บริโภคจะตอบรับยังไง การมีประสบการณ์ในด้านอื่นๆ ก็มีความสำคัญกับความคิดต้นแบบเช่นกัน ในการสำรวจอดีตนักวิทยาศาสตร์ เขาพบว่านักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลไพรส์มีความสนใจในด้านศิลปะ ดนตรี และด้านอื่นๆ มากกว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วไปในยุคเดียวกัน นี่ทำให้เห็นว่าการมีความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้เชิงลึกและเชิงกว้าง แล้วทำไมคนอย่างสตีฟ จ็อบส์ยังคาดเดาผิดได้ล่ะครับ มันอาจจะเป็นเพราะสามเหตุผลนะครับ หนึ่ง เขาด้อยประสบการณ์ในด้านนั้น สอง เขามีความมั่นใจมากเกินไป อาจจะเป็นเพราะเขามีความสำเร็จอย่างสูง สาม เขามีความกระตือรือร้นมากเกินไป เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเห็นความคิดใหม่ๆ อีกอย่างที่ควรคำนึงถึงก็คือ ผู้คิดค้นอาจจะมีความกระตือรือร้นกับความคิดของตัวเองอย่างเดียว และอาจจะไม่ใส่ใจในการดำเนินการด้านอื่นๆ ซึ่งมีความสำคัญในการทำให้มันสำเร็จเช่นกัน ถึงแม้ว่าคุณดีนจะคาดเดาความสำเร็จของแซกเวย์ผิดไปก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความคิดใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เขาอาจจะคิดค้นอะไรใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนจำนวนมากได้ กลยุทธ์การผลัดวันประกันพรุ่ง ขอกลับไปพูดถึงดรมาร์ติน ลูเทอร์คิงนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกสาม เขาได้กล่าวสุนทราพจน์ I have a dream หรือว่าผมมีความฝัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการกล่าวสุนทราพจน์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนนั้นเขามีเวลาสองเดือนในการเตรียมตัว คนหลายคนคงคิดว่าเขาต้องเตรียมตัวมาดีแน่ๆ เพราะเขาสามารถพูดได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ทราบไหมครับ ว่าเขาเริ่มเขียนสคริปต์ตอนสี่ทุ่มก่อนวันจะต้องพูดจริง ทำไมการล่าช้าอย่างนี้ยังทำให้เกิดผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ล่ะครับ เราได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาตัวเอง ว่าถ้าอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบทำอย่ามัวลังเล โดยเฉพาะถ้ามีความคิดอะไรใหม่ๆ ก็ควรจะเป็นคนแรกที่ทำ แน่นอนครับว่าในบางครั้งการเริ่มก่อนมันก็มีข้อดี แต่จากที่คุณอดัมได้ศึกษาคนที่มีความคิดต้นแบบ การเริ่มก่อนอาจจะไม่ดีเสมอไป คุณอดัมได้เล่าถึงนักศึกษาที่เสนอความคิดที่ว่า เมื่อเราจงใจชะลอ เรายังเปิดรับความคิดใหม่ๆ ที่สามารถปรับปรุงตัวงานได้ แต่มันมีข้อแม้นะครับ ว่าคุณจะต้องการทำสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกลายเป็นความขี้เกียจ ตัวอย่างที่ดีของบุคคลที่ชะลองานนะครับ ก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชี กว่าเขาจะวาดรูปโมนาลิซาเสร็จนะครับ ใช้เวลาเกือบ สิบหก ปี มีนักจิตวิทยาเสนอว่าการที่เราทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะลืมมันไปทันที แต่ถ้าเราค้างมันไว้ก่อน มันก็จะอยู่ในหัวสมองเราตลอดเวลา วันที่ด็อกเตอร์คิงจะต้องขึ้นพูดจริง เขายังปรับเปลี่ยนคำพูดอยู่เลย และที่น่าแปลกใจมากๆนะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดเกี่ยวกับความฝันให้เป็นจุดเด่นเลย ตอนที่เขาเริ่มพูด เขาก็พูดตามที่เขาร่างไว้ แต่มาถึงจุดหนึ่ง เขาได้ยินเสียงตะโกนจากเพื่อนเขาว่า บอกความฝันของคุณออกมาสิคุณมาร์ติน พอได้ยินอย่างนี้ ด็อกเตอร์คิงก็ไม่พูดตามสคริปต์อีกเลย แล้วก็พูดสดออกมาทุกอย่าง คุณอาดัมไม่ได้บอกว่าการมีความคิดต้นแบบ ไม่ควรจะวางแผนอะไรเลย แต่ควรจงใจเปิดช่องทางความเป็นไปได้ เพื่อทดสอบและปรับแต่งมันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเอาความคิดนี้มาเปรียบในด้านธุรกิจ มันมีความเชื่อที่ว่าการเป็นผู้บุกเบิกหรือการเริ่มทำก่อนจะได้เปรียบคนอื่น แต่จากงานวิจัยหลายประเภทสินค้า พบว่าความล้มเหลวของผู้บุกเบิกอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ตามหลังมีความล้มเหลวแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่แตกต่างกันเกือบ หก เท่าเลยนะครับ การลงมือทำก่อนก็มีการได้เปรียบในบางด้านและบางอุตสาหกรรม แต่โดยรวมแล้วมันมีข้อเสียมากกว่า แต่คนส่วนมากก็ยังเชื่อว่าการลงมือทำก่อนจะได้เปรียบ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ยินความสำเร็จของการเป็นผู้บุกเบิก แต่อย่าลืมนะครับ ว่าเราไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับผู้บุกเบิกที่ล้มเหลว การเป็นผู้ตามอาจจะถูกมองว่าเป็นการก๊อปปี้ แต่การมีความคิดต้นแบบไม่จำเป็นจะต้องทำก่อน แค่จะต้องทำให้มันแตกต่างและดีกว่า การเริ่มก่อนมีข้อเสียเปรียบอยู่สี่อย่าง หนึ่ง บางครั้งถึงจะมีความคิดที่บุกเบิก แต่ตลาดอาจจะยังไม่รองรับ สอง ความต้องการเป็นที่หนึ่งอาจจะทำให้ตัดสินใจเร็วเกินไปอย่างไม่รอบคอบ สาม การเป็นผู้บุกเบิกอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายอย่าง ซึ่งคนที่มาทีหลังอาจจะมองเห็นและแก้ไขสิ่งพวกนี้ได้ สี่ การเปลี่ยนแปลงของตลาดอาจจะทำให้ต้องเปลี่ยนทิศทาง ซึ่งมันอาจจะยากที่จะทำถ้าเป็นผู้บุกเบิก แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ต้องมีผู้บุกเบิกในทุกๆด้าน ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรใหม่ๆสักที การเป็นผู้บุกเบิกจะได้เปรียบในผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเซ็นสิทธิบัตร และการให้บริการที่เน้นจำนวนผู้ใช้ ซึ่งทำให้ผู้มาทีหลังสามารถตีตลาดได้ยาก สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงก็คือ การมีความคิดต้นแบบ ไม่ควรอยากจะเป็นคนแรกเพียงเพราะอยากจะชนะการแข่งขันเท่านั้น การเป็นผู้ตามเปรียบเสมือนการชะลออย่างหนึ่ง เพราะมันสามารถเปิดช่องทางความเป็นไปได้ ในการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงความคิดและตัวสินค้า อายุและประสบการณ์ก็มีความสำคัญกับความคิดสร้างสรรค์ ความคิดด้านนวัตกรรมสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท Conceptual thinking คือการสร้างแนวความคิดแบบใหม่และหาวิธีปฏิบัติ Experimental thinking คือการทดลองและวิวัฒนาการความคิดไปเรื่อยๆ เขาได้ศึกษาผู้ที่ได้รางวัล Nobel Prize คนที่จัดอยู่ในประเภท Conceptual thinking ได้รับรางวัลตอนอายุ สี่สิบสาม ปี แต่คนที่จัดอยู่ในประเภท Experimental thinking ได้รับรางวัลตอนอายุประมาณ หกสิบสาม ปี ข้อนี้ก็ make sense นะครับ เพราะว่าคนที่มีอายุน้อยสามารถมีความคิดแปลกใหม่ในตอนต้น แต่ปัญหาก็คือคนประเภทนี้ในระยะยาวไม่ค่อยมีความคิดแปลกใหม่ออกมาอีกสักเท่าไหร่ ในทางกลับกันกลุ่มที่เน้นการทดลอง เขาต้องสร้างความรู้หลากหลายเป็นเวลานาน เพื่อที่จะสามารถมองเห็นปัญหาจากหลายๆด้าน จึงทำให้เขาสามารถออกความคิดใหม่ๆได้เรื่อยๆ ทั้งสองความคิดทางนวัตกรรมนี้สามารถสร้างความคิดต้นแบบได้ แต่คนส่วนมากไม่สามารถออกความคิดแปลกใหม่ได้ทันที ฉะนั้นมันอาจจะดีกว่าถ้าคอยทดลองความคิดอยู่เรื่อยๆ แล้วดูว่ามันจะไปทิศทางไหน ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือ เราจะไม่ถูกจำกัดความเป็นไปได้ตั้งแต่แรก และผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดไว้เลย ตอนท้ายนี้นะครับ คุณอดัมก็แนะนำสิบวิธีที่สามารถปลดปล่อยความคิดต้นแบบในตัวคุณได้ บางข้อผมได้พูดไปแล้วนะครับ แต่บางข้อก็ยังไม่ได้พูดถึง ข้อแรกนะครับ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน จำไว้เสมอนะครับ ว่ากฎเกณฑ์ทุกอย่างถูกใครสักคนหนึ่งสร้างขึ้นมา ฉะนั้นมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ข้อสองนะครับ เพิ่มความคิดใหม่ๆของคุณเป็นสามเท่า ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ว่าความคิดจะดีหรือไม่ แค่คิดออกมาก็พอ สาม ทดลองเรียนรู้หรือทำสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาหรือทำงานอดิเรกที่ไม่เคยคิดมาก่อน สี่ ทำล่าช้าอย่างมีกลยุทธ์ ในการพัฒนาความคิดใหม่ๆ คุณลองจงใจหยุดทำกลางคันดู เพราะมันอาจจะมีความคิดข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ ห้า รับคำติชมจากเพื่อนร่วมสาขา อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คนพวกนี้อาจจะเห็นศักยภาพของความคิดของคุณได้ ข้อ หก หาสมดุลความเสี่ยง ถ้าคุณกำลังเสี่ยงในด้านหนึ่ง ก็ควรจะลดความเสี่ยงในอีกด้านหนึ่งของชีวิต เจ็ด เสนอเหตุผลที่ไม่ควรสนับสนุนความคิดของคุณ นี่จะทำให้อีกฝ่ายหาเหตุผลเพิ่มได้ยาก และอาจจะทำให้เขาเห็นความจริงใจของคุณ และยอมรับความคิดของคุณ แปด สร้างความคุ้นเคยให้กับความคิดของคุณ คุณอาจจะเชื่อมโยงความคิดใหม่ๆของคุณ กับความคิดในสังคมที่มีอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นยอมรับมัน เก้า พูดคุยกับคนประเภทที่คุณไม่คุ้นเคย คุณอาจจะได้รับความคิดใหม่ๆที่ไม่คาดคิด สิบ ลดความสุดโต่งลงมาหน่อย คนส่วนมากอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไป คุณอาจจะต้องปรับกรอบมุมมองของจุดหมาย ให้มันฟังดูเบาลง เพื่อที่คนอื่นจะได้สามารถรับมันได้ จริงๆแล้วคุณอดัมได้พูดอีกหลายเรื่องนะครับในหนังสือเล่มนี้ แต่ผมได้ไปฟังคลิปที่เขาสัมภาษณ์ และเขาก็เน้นอยู่ไม่กี่เรื่อง ผมก็เลยสรุปหัวข้อที่เขาพูดถึงในการรีวิวนี้ ถ้าเป็นไปได้ผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนลองไปอ่านเวอร์ชันเต็มกันด้วยนะครับ สิ่งที่คุณอดัมบอกว่าให้ชะลอการเสร็จงาน ข้อนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ จากประสบการณ์สรุปหนังสือที่ผ่านมาของผมนะครับ แต่ก่อนผมตั้งใจจะสรุปแล้วก็สร้างสคริปต์ให้เสร็จภายในวันเดียว แต่ช่วงหลังๆผมพยายามจะแบ่งเป็นประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน พอผมกลับมาดูที่เขียนไว้อีกรอบ ส่วนมากจะเห็นข้อผิดพลาด หรือที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ให้มันกระชับและฟังดูดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่พูดมาแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบการรีวิวหนังสือของผม ก็อย่าลืม subscribe like แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง BooksDD โดยการกด join หรือสมัครด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ